มูลปริยายสูตร รากเหง้าแห่งสรรพสิ่ง จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 12 มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสกะ
หลวงพ่อเจ้าขา หนูรู้สึกซาบซึ้ง และได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง จากการเดินทางศึกษาทีฆานิกายทั้ง3เล่มที่ผ่านมา บัดนี้หนูพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ ในคัมภีร์มัชฌิมานิกาย หนูอยากขอความเมตตาหลวงพ่อ ช่วยอธิบายพระสูตรแรกในเล่มที่ 12 ให้หนูได้เข้าใจเป็นลำดับต่อไปเลยเจ้าค่ะ
เจริญพรโยมวสนา เป็นความปีติยินดีของหลวงพ่อยิ่งนัก ที่เราได้เดินทางมาถึงคัมภีร์ใหม่นี้ ถ้าเปรียบทีฆานิกายที่เราศึกษาผ่านมา เป็นเหมือนการฟังมหาวาทยากร ที่บรรเลงบทเพลงอันยิ่งใหญ่ แสดงภาพรวมของจักรวาล และเรื่องราวที่กว้างขวาง มัชฌิมนิกาย หรือพระสูตรขนาดปานกลางนี้ ก็เปรียบเสมือนการเข้าไปนั่งฟังผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ที่จะอธิบายหลักธรรมแต่ละหัวข้ออย่างละเอียดลึกซึ้งและเข้มข้นยิ่งขึ้น และพระสูตรแรกที่เราจะศึกษากันนี้ ก็ถือเป็นพระสูตรที่ลึกซึ้งและท้าทายความเข้าใจมากที่สุดพระสูตรหนึ่ง มีชื่อว่ามูลปริยายสูตร
มูลปริยายสูตร หมายถึงอะไรหรือคะหลวงพ่อ
คำว่ามูล แปลว่า ราก รากเหง้า หรือต้นตอ ส่วนปริยาย แปลว่า แนวทาง แง่มุม หรือการบรรยาย เมื่อรวมกันจึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยการบรรยายถึงรากเหง้าของสิ่งทั้งปวง พระสูตรนี้เป็นการวิเคราะห์ที่ลึกลงไปถึงต้นตอของความคิด ความเห็น ความยึดมั่น และความทุกข์ทั้งปวงของสรรพสัตว์ เปรียบเหมือนการที่พระพุทธองค์ ทรงพาเราไปขุดดูรากแก้วของต้นไม้ใหญ่แห่งสังสารวัฏเลยทีเดียว
แค่ชื่อพระสูตรก็ลึกซึ้งมากแล้วค่ะ แล้วเรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นอย่างไรคะหลวงพ่อ
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น ในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่โคนต้นสาละอันใหญ่โต ในป่าสุภควันเขตเมืองอุกถา ณ ที่นั้น พระองค์ได้ทรงตรัสแสดงธรรมนี้แก่ภิกษุทั้งหลาย ซึ่งเป็นธรรมะที่เหมาะสำหรับผู้ที่ได้ปฏิบัติมาในระดับหนึ่งแล้วนะโยมมัสนา พระองค์ทรงเริ่มต้นด้วยการจำแนกบุคคล4ประเภท กับสภาวธรรม 24 อย่าง ที่เป็นพื้นฐานของโลกและชีวิต
บุคคล4ประเภท กับสภาวธรรม 24 อย่างนั้น มีอะไรบ้างคะหลวงพ่อ
บุคคลสี่ประเภทก็คือ 1. ปุถุชนผู้ยังไม่ได้สดับ คือคนทั่วไปที่ยังหนาแน่นด้วยกิเลส 2. พระเสขะ คือพระอริยบุคคล ผู้ยังต้องศึกษาอยู่ ได้แก่ พระโสดาบัน สกทาคามี และอนาคามี 3. พระอรหันต์ คือพระอริยบุคคลผู้สิ้นกิเลสแล้ว 4. พระตถาคต คือพระพุทธเจ้าเอง ส่วนสภาวธรรม 24 อย่าง ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพอจะรับรู้และบัญญัติขึ้นมาได้ ตั้งแต่สิ่งที่หยาบที่สุดคือธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ไปจนถึงหมู่สัตว์ เทวดา พระพรหม และสิ่งที่ประณีตที่สุดคือพระนิพพาน จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงให้เห็นว่าบุคคลแต่ละประเภทนั้น มีกระบวนการรับรู้ต่อสภาวธรรมเหล่านี้แตกต่างกันอย่างไร
แล้วกระบวนการรับรู้ของแต่ละท่านแตกต่างกันอย่างไรคะ หนูอยากเข้าใจในข้อนี้เป็นพิเศษค่ะ
นี่คือหัวใจของพระสูตรนี้เลยนะโยมวาสนา เรามาดูที่ปุถุชนก่อน เมื่อปุถุชนรับรู้ธาตุดิน เขาก็จะจำได้หมายรู้ว่าดินเป็นดิน จากนั้นเขาก็จะสำคัญมั่นหมายในดิน คือสร้างความคิดรวบยอดเกี่ยวกับดินขึ้นมา แล้วเขาก็จะสำคัญมั่นหมายในความเป็นของเราในดิน คือดึงเอาตัวตนเข้าไปเกี่ยวข้อง เช่น นี่คือที่ดินของเรา และสุดท้ายเขาก็จะเพลิดเพลินยินดีในดินนั้น กระบวนการนี้เกิดขึ้นรวดเร็วมากนะโยม เปรียบเหมือนเวลาเราเห็นรถยนต์สวยๆคันหนึ่ง ขั้นแรกตาเราเห็น นี่คือจำได้หมายรู้ ขั้นที่สองในใจคิดว่า โอ้ นี่รถสปอร์ตยี่ห้อดังรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ นี่คือสำคัญมั่นหมาย ขั้นที่สามคิดต่อไปว่า ถ้าเราได้ขับรถคันนี้คงจะเท่มาก นี่คือสำคัญมั่นหมายในความเป็นของเรา และขั้นสุดท้ายเกิดความอยากได้ อยากครอบครอง มีความสุขที่ได้คิดถึงมัน นี่คือเพลิดเพลินยินดี ปุถุชนจะติดอยู่ในวงจรสี่ขั้นตอนนี้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารับรู้ ส่วนพระเสขะผู้กำลังปฏิบัติอยู่นั้น พระองค์ตรัสว่าท่านพึงรู้แจ้งในดินตามความเป็นจริง แต่ไม่พึงสำคัญมั่นหมายในดิน ไม่พึงเพลิดเพลินยินดีในดินนั้น คือท่านต้องฝึกที่จะหยุดกระบวนการปรุงแต่งในสามขั้นตอนหลังให้ได้ ให้การรับรู้จบลงแค่ที่การรู้ตามจริงเท่านั้น สำหรับพระอรหันต์ท่านก็รู้แจ้งในดินตามความเป็นจริงเช่นกัน แต่เพราะท่านสิ้นกิเลสแล้ว ท่านจึงไม่สำคัญมั่นหมาย และไม่เพลิดเพลินยินดีในสิ่งใดๆ โดยสิ้นเชิง กระบวนการปรุงแต่งทั้งสามขั้นตอนหลังนั้นไม่เกิดขึ้นกับท่านอีกต่อไป และสุดท้ายคือพระตถาคต พระองค์ทรงรู้แจ้งในดินอย่างสมบูรณ์ ทรงรู้ถึงเหตุเกิด ความดับ คุณ โทษ และทางออกจากดินตามความเป็นจริง และเพราะทรงรู้แจ้งเช่นนี้แล้ว พระองค์จึงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการปรุงแต่งใด ๆ เลย
เป็นการอธิบายกระบวนการทางจิตที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างหาที่สุดมิได้เลยค่ะ แสดงว่าความแตกต่างของแต่ละบุคคลไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เห็น แต่อยู่ที่ปฏิกิริยาของจิตที่มีต่อสิ่งที่เห็นนั่นเอง
ถูกต้องที่สุดเลยโยม ปุถุชนนั้นจมอยู่ในกระแสแห่งการปรุงแต่ง พระเสขะกำลังฝึกฝนที่จะว่ายทวนกระแส พระอรหันต์ได้ขึ้นฝั่งแล้ว ส่วนพระตถาคตนั้นทรงเป็นผู้ที่รู้แจ้งถึงธรรมชาติของกระแสน้ำนั้นอย่างสมบูรณ์ และที่สำคัญคือ พระพุทธองค์ได้ทรงนำกระบวนการวิเคราะห์สี่ขั้นตอนนี้ ไปใช้กับสภาวธรรมที่เหลืออีก 23 อย่างทั้งหมด ตั้งแต่ดิน น้ำ ไฟ ลม ไปจนถึงพระนิพพาน เพื่อแสดงให้เห็นว่า รากเหง้าแห่งความยึดมั่นทั้งปวงนั้น มีรูปแบบเดียวกันหมด
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงค่ะสำหรับตอนนี้ทำให้หนูได้เข้าใจในภาพรวมของมูลปริยายสูตร ว่าเป็นการชี้ให้เห็นถึงรากเหง้าของอุปาทานที่เกิดขึ้นในจิตของเรานี่เอง
เจริญพรโยม และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางในมัชฌิมนิกายเท่านั้นนะ ในคราวต่อไปเราจะได้มาสนทนากัน ในพระสูตรที่ว่าด้วยการขจัดอกุศลวิตก หรือความคิดไม่ดีทั้งปวง ซึ่งเป็นแนวทางการปฏิบัติที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดียิ่ง